ร้อนมาก ที่ขายตั๋วอยู่ด้านหน้าเลยนะ จำหน่ายตั๋วโดยสาร Information ด้านหลังก็จะเป็นห้องรับรองค่ะ อยู่ด้านในเลย ด้านหน้าศูนย์นครชัยแอร์ที่ขามใหญ่ จะอยู่ตรงข้ามกับสถานีขนส่งอุบลเลย แต่ถ้าใครสะดวกขึ้นก็มาขึ้นที่ศูนย์ได้ หรือว่าจะไปขึ้นที่ขนส่งได้ค่ะ อยู่ด้านหน้าเลย สวัสดีค่ะ เพื่อนๆ เจอกันอีกแล้วกับกิ่งฟ้าค่ะ จองตั๋วแล้วค่ะ ไปลงโคราชนะคะทุกคน
กิ่งฟ้าก็เลยจะจองตั๋วไปลงที่นครราชสีมาเนาะหรือว่าเออเพื่อนอยากให้ไปหรือเปล่าราคาตั๋วของโคราชนะคะ ทุกคนจะอยู่ที่ สามร้อยสิบเจ็ด บาทนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นโกคาร์ดนะคะ ทุกคนกิ่งฟ้านั่งของ nca เนาะ
รถออก สิบหกนาฬิกาสิบสองนาทีค่ะ แต่ว่าเราจะไปลงโคราชวันนี้กิ่งฟ้าก็เลยจะมาทำเป็นบล็อกรีวิวนิดนึงเนาะทุกคนรอติดตามด้วยนะคะ กิ่งฟ้าจะพาทุกคนรีวิว
เดี๋ยวพาทุกคนนะคะ มาดูกระเป๋าเดินทางมีทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าใบค่ะ เพราะว่าตอนมาไม่ได้เยอะขนาดนี้นะ แต่ว่าทำไมตอนกลับมันเยอะมากเลยทุกคนนี่คือกระเป๋าที่จะเดินทางนะคะ
ศูนย์ nca ที่อุบลนะคะ ก็จะใหญ่อยู่นิดนึงเนาะ ตอนนี้เขาย้ายมาอยู่แถวบ้านขามแล้วนะคะทุก
คนด้านหลังก็จะมีรถทัวร์เยอะแยะเลย เวลาเราขึ้นรถเราก็จะมาขึ้นตรงชานชาลาตรงนี้นะคะ ตัวนี้จะเป็นโกลคาร์แต่ถ้าเป็น วี ไอ พี นะคะ ทุกคนจะอยู่ด้านในเลย
รถมาแล้วทุกคนกิ่งฟ้าได้ไปรถอุบลพัทยาระยองค่ะ ทำไมตื่นเต้นจังเลยวะ ตื่นเต้นสุดๆเลยอ่ะ
ลงไหนนี่โคราชเหรอ
ค่ะ
ศีขอรภูมิสุรินทร์บุรีรัมย์ นครราชสีมาพนมสารคามแปดริ้วชลบุรี อ่าวอุดมพัทยาบ้านช้างปลายทางที่จังหวัดระยองพร้อมรถนอนพิเศษในเที่ยวเวลา สิบหกนาฬิกาสิบสองนาที ขอเชิญผู้โดยสารนำตั๋วและสัมภาระติดต่อพนักงานชานชาลาหมายเลขสี่ครับรถในเที่ยวเวลานี้พร้อมใช้บริการครับ
ขอบคุณค่ะ ตอนนี้กิ่งฟ้าอยู่บนรถแล้วนะคะ อยู่ nca ค่ะ
แต่ว่ากิ่งฟ้าจะไม่ถ่ายตอนที่พนักงานเขาทำงานนะคะ เพราะว่ากิ่งฟ้าก็จะให้เอ่อเขาเรียกว่าอะไรความเป็นส่วนตัวในตรงนี้เนาะ เพราะว่าเราเป็นพนักงานต้อนรับด้วยกันเราจะรู้ว่าเอออะไรควรไม่
เหมือนไม่ถึงเนาะ แต่ถ้าเป็นคนอื่นก็ได้เต็มที่เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ชมทัวร์นครชัยแอร์ค่ะ ด้านหลังนี่ หัวฟูว่ะ เฮ้ยเหมือนเราไม่เคยนั่งรถทัวร์เลยอ่ะ ไม่ใช่เป็นอะไรนะทุกคนไม่ค่อยไม่ค่อยมีความมั่นใจกับผมตัวเองเลยวันเนี้ย คือแบบร้อนมากร้อนจริงๆเลยแสง เออ แต่ที่นี่เขาแปลกนะคะแอร์ของเขาจะอยู่ด้านบนค่ะจะไม่มีแอร์ตรงช่องศีรษะเรานะคะทุกคนจะไม่มีอยู่ตรงนี้นี่คือไฟแล้วก็ปุ่มกดเรียกพนักงานค่ะหน้าจอทีวีน่าจะเป็นสิบนิ้วเหมือนกันเนาะตัวนี้จะใช้เป็นของฟันโตโล เป็นยี่ห้อเดียวกันค่ะทุกคนเป็น Super เอช ดี ด้านหน้าก็จะมี นี่ค่ะมีไมค์ประกาศอะไรด้วย อ๋อมีคอนทุบกระจก กิ่งฟ้าก็จะไม่ขอพูดอะไรเยอะนะคะทุกคนก็คือทำเป็นแบบ vlog ในการนั่งรถละกันเนาะเพราะว่ากิ่งฟ้าก็อยู่ใน ส่วนนี้เหมือนกันเนาะเพราะว่ากิ่งฟ้าอาจจะพูดอะไรไปผิดหรือเปล่าหรือว่าอะไรยังไงแบบอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เพราะฉะนั้นกิ่งฟ้าก็เลยจะไม่ขอรีวิวแล้วก็พูดอะไรที่มันแบบว่าเกินเลยนะคะทุกคนขอแบบว่าอยู่ในขอบเขตละกันเนาะเพื่อเอ่อไม่ให้เกิดความเสียหายแล้วกันนะคะทุกคนตอนนี้รถถอยแล้วนะคะ บ๊ายบาย ตอนนี้เดินทางออกจากศูนย์นครชัยแอร์แล้วนะคะตอนนี้กำลังจะออกกลับไปเข้าที่สถานีขนส่งค่ะสามารถขึ้นได้สองที่เลยนะคะสะดวกมากเลยจะขึ้นที่ศูนย์ก็ได้หรือว่าบขสก็ได้เนาะแต่ถ้า อยากไม่มีคนแบบพลุกพล่านมากมายก็ขึ้นที่ศูนย์ได้เลย นี่คือปุ่มสไลด์เบาะนะคะ แล้วก็จะมี เบาะนวดด้วยกดตรงนี้ค่ะ เครื่องเขาก็จะนวดมีปุ่มไฟด้วยนะคะทุกคน อันนี้คือเลื่อนสไลด์เบาะแล้วก็ที่พักเท้าค่ะ รถที่กิ่งฟ้านั่งนะคะ จะเป็นรถอุบลราชธานีระยองนะคะ กิ่งฟ้าก็จะเดินทางคิดว่าน่าจะประมาณสี่ชั่วโมง เศษๆได้มั้ง แค่เศษนะ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกันเนาะกิ่งฟ้าก็จะไปลงที่บขสนะคะ โคราชแล้วก็จะให้เพื่อนมารับ มีความรู้สึกว่าเฮ้ยตื่นเต้นเหมือนกันเนาะทั้งๆที่เราก็เออนะ มีติดปีกเหมือนกัน แต่ว่าเรามีมานั่งแบบนี้เรารู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยค่ะทุกคน ด้านหลังห้องน้ำก็จะอยู่ด้านหลังตรงนี้นะคะ เดี๋ยวมาดูห้องน้ำ ว้าวอันนี้คือห้องสุขภัณฑ์นะคะทุกคน โอเค ที่นั่งกิ่งฟ้านะคะ เมื่อสักครู่นะคะ พาทุกคนไปทัวร์ด้านหลังมา แล้วก็พาไปดูห้อง service ด้านหลัง แล้วก็เป็นห้อง cabin tour นะคะ ทุกคนจะ เป็นเบาะอันนี้เป็นรุ่นโกคาร์ทจะเป็นเบาะคู่นะคะ ทุกคนแต่ช่วงนี้จะอยู่ในโควิด เขาจะขายเบาะเว้นระยะห่าง น่าจะได้นะคะ ทุกคน ตอนนี้กิ่งฟ้าขอตัวพักผ่อนก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โคราชนะคะ ดูว่ากิ่งฟ้าจะไปถึงกี่โมง ตอนนี้ก็อยู่ประมาณสี่โมงกว่าๆนะคะ ทุกคน เดี๋ยวไปถึงโคราช เดี๋ยวเจอกันอีกทีค่ะ ตอนนี้จอดพักที่บุรีรัมย์นะคะ เราจะใช้ตั๋วไปแลกรับประทานอาหารที่ที่ด้านล่างที่ศูนย์นะคะ กับข้าววันนี้นะคะ ข้าวอาหารวันนี้นะคะ ทุกคนจะเป็น เหมือนกะเพราไก่แล้วก็ผัดแตงใส่ไข่ค่ะ ตอนนี้ถึงโคราชแล้วนะคะ นครราชสีมาเป็นเวลาสี่ทุ่มสามสิบห้านะคะ ทุกคนอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงก็คือฟิลแล้วนะคะ กิ่งฟ้าก็จะพาทุกคนนะคะเข้าที่พักแล้วเนาะ วันนี้เดินทางถึงโคราชแล้วค่ะ บ๊ายบาย